เดี๋ยวมาถามเรื่องเทคนิคการเทรดของน้องพีทด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ที่หลายๆคนยังมีปัญหาเรื่องของการหาทิศทางแนวโน้มว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าจะเทรดฝั่งไหนดีหาแบบแนวรับแนวต้านไม่เจอนะครับเดี๋ยวให้น้องพีทแนะนำหน่อยว่าอ่าเราจะดูยังไงดีครับเพื่อให้เลือกแบบโซนราคาให้ซื้อขายได้ดีขึ้น
อ่าครับส่วนก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าเทรดนะครับเราต้องดู time frame ก่อนนะครับก็คือพีทอาจจะใช้เทคนิคการดูของ day หนึ่งครับในการเข้าตีรับต้านของแท่งเทียนของแต่ละแท่งครับไม่ว่าจะเป็น high หรือว่า low ก็คือจะเป็นรับต้านหมดเลยครับแล้วก็ทีนี้ก็จะย่อ time frame มาใน เอช สี่ ครับแล้วก็ก็จะตีจุดที่อ่าเป็น high แล้วก็เป็น low ครับพอตีแล้วก็พอได้ตีครบหมดแล้วก็จะย่อไปใน เอช หนึ่ง ครับ
อืม
ก็จะดูว่า เอช หนึ่ง เนี่ยมันตรงกับ เอช สี่ ไหมถ้าตรงกันเราก็จะไปย่อใน time frame สิบห้า นาที ซึ่งใน สิบห้า นาทีเนี่ยเราก็ดูว่าตรงไหนเป็น low เป็น high ไหมหรือว่าก็ตีเป็นรับต้านเหมือนกันครับ
อืม
ทีนี้เมื่อเราได้ครบหมดแล้ว ทีนี้เราจะเข้าไปทำการเทรดใน เอ็ม ห้า นาทีครับ ในการกลับตัวในการดูกราฟครับ
อืม
แล้วก็การกลืนกินของจุดแนวรับแนวต้านสำคัญครับ
โอเค ก็เรียกว่าเป็นสไตล์แบบ top down analysis เนาะแต่ว่าถ้าใครยังมองไม่เห็นภาพใช่ไหม มันต้องมาเรียนกันที่หน้างานนะครับ แล้วจะเราจะได้จับมือทำได้เนาะเราจะได้รู้ว่า เอ้ย ตีแบบ timeframe ใหญ่อะเป็นยังไง แล้วพอมา timeframe เล็กแล้ว และหน้างานสถานการณ์ของกราฟเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำว่าให้เข้ามาเรียนด้วยกันดีกว่าเนาะ ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้นะครับ ก็สามารถทักหาแอดมินได้เลยนะครับ พิมพ์ว่าสนใจเรียนรู้ได้เลยครับ